มาแล้วมาแล้วภาพเซตล่าสุดเฉลิมฉลองจานพันล้านให้กับน้องลิซ่าพร้อมกับถูกรับเชิญไปออก Billion Club ลิซ่านำเสนออาหารไทยเมนูสุดฮิตข้าวไข่เจียวกุ้งสับพร้อมพริกน้ำปลา ตามด้วยไอติมกะทิสดขนมปังพร้อมท็อปปิ้ง ก่อนหน้านี้ทาง Today's Top Hits เขาได้อัปเดตปก Spotify เพื่อเฉลิมฉลองให้กับจานพันล้านของน้องลิซ่าไปแล้ว และแล้วเราก็ได้เห็นต้นฉบับของภาพนี้ โดยล่าสุดทาง IG Today Top Hits ได้มาลงรูปภาพของน้องลิซ่าเป็นภาพเซตโคตรสวยเลยค่ะทุกคน ตามมาชมกันค่ะว่ามีภาพสวยๆของน้องลิซ่าภาพไหนบ้าง เริ่มจากภาพแรกเลยเอาลิมีการเอามือเสยคางนิดหน่อยพร้อมกับถือช้อนสั้น จริตแบบตัวแม่ตัวมัมด้านล่างก็เป็นข้าวไข่เจียวกุ้งสับพร้อมกับมีพริกน้ำปลาประดับด้านบนค่ะ ที่เป็นการทานข้าวครั้งนี้โดยการใส่จานพันล้าน โอ้โห เก๋กุดเหลือเกิน น้องลิซ่าคือสวยมากๆ ต่อมาเป็นภาพที่น้องอยู่บนโซฟาเหลืองตัวนี้ที่ก่อนหน้านี้ได้เห็นคลิปเบื้องหลังที่น้องมาลงเองใน IG ไปแล้ว น่ารักมาก พร้อมกับยิ้มกรุ้มกริ่มเป็นอะไรที่ดีต่อใจจริงๆ เป็นภาพแห่งความสำเร็จที่จะจารึกไปตลอดชีวิต ภาพต่อมาที่แอดกล่าวไปข้างต้นว่านี่แหละเขาใช้เป็นภาพปก Today Top Hits มีการเปลี่ยนปกเพื่อเฉลิมฉลองจานพันล้านให้กับน้องลิซ่า แล้วใครที่เข้าไป Spotify ไปฟังเพลงหมวด Billion Club คุณก็จะเจอภาพนี้ของน้องลิซ่าค่ะ คนแรกก็คือคนแรก ต่อมาน้องลิซ่ากำลังถือไอติมกะทิสดขนมปังที่โรยไปด้วยท็อปปิ้งมากมายพร้อมกับทำปากจู และภาพสุดท้ายยิ้มอย่างมีความสุขและก็เซ็นลายเซ็นที่หน้ากระจก คาดว่าคงจะมีการปล่อยออกมาเรื่อยๆ แต่ว่าเซตแรกนี่ก็คือน่ารักตาแตกแล้ว แต่ละภาพต้องบอกว่าน้องลิซ่านั้นแฮปปี้มากๆ และก็ใบหน้าช่างมีความสุขและก็มีแต่รอยยิ้ม ดีใจกับน้องลิซ่าและก็แฟนคลับทั้งหลายที่แข็งแกร่งจริงๆ เป็นจานพันล้านที่ไม่ได้มาง่ายๆ แต่ว่าใครๆก็อยากจะได้จริงไหมคะ อย่างพ่อปีเตอร์เซลีนของเราก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใน IG ของเต้าลิพ่อก็บอกว่าอยากได้จานพันล้านบ้างแม่แม่ก็ไม่ได้ซะทุกคนนะสิคะยินดีกับน้องลิซ่าช่วงนี้ทาง Spotify เขาก็มีการลงรูปภาพของน้องลิซ่ารัวๆ มีการขึ้นบิลบอร์ดด้วยเพื่อเฉลิมฉลองนะช่วงนี้ก็จะเป็นข่าวคราวเกี่ยวกับ Spotify ซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวถ้าหากว่ามีภาพของน้องลิซ่าปล่อยออกมาอีก เดี๋ยวแอดนี่จะรีบนำมาเล่าให้ได้ฟังนะคะ ฝากทุกคนเข้าไปเพิ่ม engage ดีๆ คอมเมนต์น่ารักน่ารักบน IG ของ Today's Top Hit กันด้วยนะ ภาพของน้องลิซ่าแต่ละภาพนั้นสวยจริงๆ
All of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my